สวัสดีครับ มี เพื่อนๆที่คอยติดตามผมอยู่ อยากให้ทำคลิปวิธีการ ใส่ปุ๋ยกับต้นสตรอเบอรี่นะครับ ให้บอกทั้งวิธีการใส่และระยะเวลาการใส่ปุ๋ยนะครับว่าช่วงไหนจะใส่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธี การใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ ช่วงที่เรา ได้ไหลมานะครับ ไหลมา ได้ไหลมาเป็นต้นไม้นะฮะ เรา นี่นะ คือถ้าเกิดเราได้ต้นไหลมาอย่างนี้นะฮะ สมมติถ้าเราซื้อสั่งทางไปรษณีย์นะครับ เราก็ได้มาแล้วเราก็เอามาพักไว้1คืนนะครับ แล้วก็รดน้ำด้วยครับตอนที่พักเนี่ยพักไว้1คืน วันต่อไปนี่เราก็เอาลงกระถางลงถุงนะฮะ คือวันแรกที่เราลงจากวันแรกที่เราลงถุงนะครับลงใส่ถุงแบบนี้แล้ว เราก็ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า ให้ต้นมันแข็งแรงก่อน ประมาณ7วันค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่จะใส่ ช่วงเริ่มแรกนะครับคือปุ๋ยยูเรียหรือ 4600 นะครับนี่ฮะเป็นลักษณะนี้ คือของแต่ละยี่ห้อสีจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะฮะแต่อันนี้คือบอกมาว่าช่วงไหนจะใส่อะไรยังไงครับ คือช่วง พอเราเอาไหลเนี่ยลงถุงแล้วครบ7วันแล้วเราก็เอาปุ๋ย ยูเรียนะครับ4หรือ 4600 เนี่ยใส่ที่ต้น คือ นับเนี่ยเขาจะมีเป็นเม็ดแบบเนี้ยเราก็กะเอาประมาณ 7-8 เม็ดนะครับ 7-8 เม็ด เนี่ย ประมาณ แค่คือประมาณหยิบมือเราเนี่ยครับ หยิบมือ แล้วก็ใส่ตรงโคนต้นให้ระยะห่างจากต้นประมาณนิ้วหรือ2นิ้วนะครับ 7-8 เม็ด การใส่ 7-8 เม็ดเนี่ยให้ใส่ 7-8 เม็ดต่อ1ต้นนะครับแต่อย่างเงี้ย มันมีแขนงออกมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มจำนวนไปอีก นะครับ แต่ก็ ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะฮะ อย่างมีหลายๆแขนงอย่างเนี้ยเราก็เพิ่มไปนี่เลยแต่เราอย่าวางแบบเป็นกลุ่มๆจุดๆนะครับเราโรยรอบๆไปเลยครับ ห่างประมาณ 1-2 นิ้วนะครับให้แบบรอบต้นไปเลยเนี่ยถ้ามันมีหลายต้นเราก็ กะประมาณเอา นะครับให้ใส่เอาแต่ถ้าเป็นต่อต้นเนี่ย 7-8 เม็ดนะครับ ใส่ เริ่มแรกใส่เนี่ยใส่ยูเรียให้ใส่2อาทิตย์แรกนะครับ7วันใส่1ครั้ง 7 วันใส่1ครั้งนะครับ สมมุติ เราเริ่มใส่เราเริ่มเอาไหลลงถุงเนี่ยวันจันทร์ แล้วก็จันทร์ถัดไปเราก็ถึงจะใส่ปุ๋ยยูเรียหรือ 4600 นะครับ แล้วถัดไปอีกอาทิตย์นึงเราก็ใส่ 4600 เพื่อเป็นการบำรุงต้นนะครับ ต้นจะได้แข็งแรงใส่สักประมาณสัก2อาทิตย์ก็พอครับ แล้วหลังจากนั้นไปถัดไป เป็นอาทิตย์ที่3เราก็มาใส่ปุ๋ย15 15 15หรือ16 16 16นะครับ ใส่เหมือนกันลักษณะเดียวกับที่เราใส่ยูเรีย เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนชนิดปุ๋ยเท่านั้นเองครับ ใส่ไปนะครับใส่ไปเรื่อยๆจนมีดอกนี้นะครับ มีดอกออก เราก็เปลี่ยนปุ๋ยอีก ใส่8 24 24หรือ13 13 21นะครับ ใส่เหมือนกันครับใส่เหมือนที่เราใส่ยูเรียช่วงแรกและช่วงระยะ การบำรุงต้น ก่อนที่ดอกจะแทงออกมานะครับที่เราใส่15 15 15หรือ16 16 16นะครับ เพื่อเมื่อเริ่มมีตุ้มดอกออกมาเราก็เปลี่ยนปุ๋ย ใส่8 24 24สัปดาห์ถัดไปนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีการที่ใส่ ปุ๋ยแล้วเราก็รดน้ำ ส่วนในสวนของผมนี่ผมจะเน้นใส่ปุ๋ยตอนเช้านะครับ เพราะว่าต้นสตรอเบอรี่นี่จะกินอาหารช่วงเช้า ผมก็เลยใส่ช่วงเช้าเอาครับ ช่วงเย็นผมไม่จะไม่ใส่นะครับผมใส่ทีเดียวคือช่วงเช้าใส่แค่ครั้งเดียวครับ1สัปดาห์ใส่ครั้งเดียว นะครับ โอเคครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็เม้นใต้คลิปมานะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ